ครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาปลูกผักให้เต่ากันนะครับ จริงๆก็ง่ายมากเลย แค่เตรียมกระถางเตรียม ภาชนะที่จะเอาไว้ปลูกผักแล้วก็ใส่ดินลงไปแค่นั้นเอง อย่างในอันนี้นะครับก็จะเป็นเมล็ดผักบุ้งเนาะเราก็แค่เตรียมดินเตรียมอะไรไว้ แล้วก็แค่ทำเป็นร่องเป็นร่องอย่างนี้ให้เขานะครับ ง่ายๆเลย ก็แค่ หย่อนเมล็ดลงไป เมล็ดจริงๆผักก็ได้หลายชนิดเลยนะครับ ผักบุ้งผักกวางตุ้ง หรือผักอะไรที่พอจะปลูกขึ้นได้ง่าย ๆนะครับ ใช้เวลาก็ไม่เยอะ เนาะเราสามารถปลูกผักให้เต่าได้นะครับ ก็อย่างเงี้ยเราก็ใช้แค่นิ้ว กรีดลงไปแล้วก็หย่อนไปตามร่อง แค่นี้เองง่ายๆ ซึ่งการปลูกพวกนี้นะครับ มันก็จะดีกับเต่า คือเต่าเราก็จะได้กินผักที่ ปลอดสารพิษเนาะเพราะเราปลูกเองแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องสารเคมีต่างๆ ที่มันจะติดมากับผัก แล้วก็อาจจะทำให้เต่า ป่วยได้นะครับ ตรงนี้มันก็จะใช้เวลาไม่เยอะครับ แล้วก็ เราสามารถตัดได้เรื่อยๆ พอมันแตกออกมาเราก็ตัด พอเวลาแตกออกมามันก็ตัด แล้วมันก็จะเติบโตขึ้นมาใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ ดูแลก็ง่ายก็แค่รดน้ำให้เขานิดหน่อยก็โอเคแล้ว จริงๆ พวกนี้ประมาณ 3-4 วันเขาก็จะเริ่มงอกเป็นต้นเล็กๆแล้วนะครับ แล้วก็การดูแลก็ไม่ต้องอะไรเยอะเลยแค่รดน้ำแล้วก็โดนแดดแค่นั้นเอง ซึ่งถ้าใครมีเวลานะครับ ทำเงี้ยง่ายๆเอง แค่ปลูกแค่นี้เขาก็มีอะไรให้เขาได้กินแล้วแค่หย่อนลงไปเงี้ย จริงๆมันโรยลงไปมั่วๆก็ได้ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันเยอะ แต่ว่านี้ทำให้ดูมันก็จะได้ดูสวยๆเนาะแล้วก็แค่กลบดินลงไป แค่นี้ นี่ครับก็ง่ายๆเลยก็แค่กดดินลงไป หรือเราอยากจะโรยไปมั่วๆไม่ต้องสวยงามมันก็ได้เหมือนกันนะครับ พวกนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ แค่จริงๆเราปลูกให้เขาได้กินเอง คนก็กินได้ เต่าก็กินได้นะครับ เราสามารถทำได้ง่าย ๆเองไม่ยากเลย เม็ดอะไรก็ปลูกได้นะครับ จะเป็นวัชพืชเป็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ปลูกเก็บให้เขากินเล็กๆน้อยๆ บางคนบอกว่าให้อาหารเม็ดไม่ดีกว่าเหรอ จริง ๆ ก็ผสมกันได้ครับ เพราะว่าในธรรมชาติเองเขาก็กินวัชพืชกินอะไรอย่างนี้เป็นหลักอยู่แล้วเนาะ เนี่ยครับแค่นี้เอง เดี๋ยวแค่รอแค่ไม่กี่วันเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มงอกเป็นต้นเล็กๆ เราก็ตัดไปให้เต่าของเรากินได้ ก็เสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆแค่นี้เอง เดี๋ยวผมจะลองไปให้ไปดูอันที่เพาะไว้แล้วประมาณ 4-5 วันนะครับ ก็จะมีอยู่นิดหน่อย ก็กะว่าเดี๋ยวพอลูกเต่าออกมาเราก็จะเอาไปให้เขากินได้นะครับ ก็อาจจะผสมกับอาหารเม็ดบ้าง อันนี้อาจจะเอาไว้เป็น เหมือนขนมให้เขากระตุ้นความอยากกินของเขาบ้างนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่งกันครับ อันนี้นะครับก็เป็นผักบุ้งที่ปลูกไว้สักพักหนึ่งแล้ว ก็รอให้เขาโตอีกนิดนึง ก็จะเริ่มเก็บไปให้น้องเต่าของเรากินได้นะครับ ง่ายๆแค่นี้เองไม่ต้องไปซื้อแล้วก็มีผักสดๆ ให้เต่าของเราได้กินตลอดยาวๆเลย เดี๋ยวพอเราตัดยอดๆไปเขาก็แตกขึ้นมาใหม่นะครับ ดูแลก็ง่าย กินก็ง่าย แล้วก็มีประโยชน์ปลอดสารพิษ ถ้าอยู่บ้านว่างๆก็ลองทำดูใช้เวลาแค่ 3 นาทีก็ปลูกเสร็จแล้วครับ แล้วก็เอาไว้ให้เขาทานได้ ง่ายมากเลย เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรให้ดู ก็ติดตามอย่าลืมติดตามที่ ฟาร์ม reptilehiso.com นะครับ และนี่นะครับก็เป็น ผักอันที่เมื่อกี้ที่เราปลูกแหละ ลองมาให้เขาลองกินดู นี่ เต่าเองก็ชอบกินนะครับ เล็กๆสดๆอย่างนี้ ก็น่าจะอร่อยอยู่เหมือนกัน ใครพอมีเวลาว่าง ก็ปลูกให้เขาทานได้ครับ ง่ายแล้วก็ปลอดภัยปลอดสารพิษ คนกินได้เต่ากินได้ กระตุ้นความอยากอาหารของเต่าได้ดี ลองดูครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปง่ายๆ ไปเพียงแค่นี้ก่อนละกัน แล้วก็อย่าลืมติดตามทั้งใน Facebook Fanpage ในเว็บไซต์นะครับ มีบทความการเลี้ยงดูต่างๆ จะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณครับ